ในหนังเขาเอาลายนิ้วมือแปะสกอตเทปแล้วก็มาสแกนเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่า ตัวไฟด้านซ้ายเนี่ยมันติดแล้ว ตรงเนี้ยฟังก์ชันเยอะจัดๆใช้งานง่ายด้วย เรียบร้อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI MORE วันนี้เรามาเจอกันกับอุปกรณ์ smart home กันหน่อยนี่ก็จากหน้าปกเลยนะ smart lock เอ้ยก็แค่แม่กุญแจหรือเปล่า เดี๋ยวนี้พวกแม่กุญแจมันสามารถสแกนลายนิ้วมือได้แล้วใช่ไหมอันนั้นยังธรรมดาไปตัวนี้เชื่อมต่อผ่านแอปได้ด้วย แล้วก็น่าจะมีหลายคนสงสัยนะเราจะเอาเชื่อมต่อผ่านแอปไปทำไมกันใช่ไหมอย่างแรกเลยเราสามารถกดปลดล็อกผ่านในแอปจากระยะทางไกลๆได้เลยนะ อย่างที่ 2 เขาก็จะแจ้งเตือนมาทุกครั้งเลยว่าลายนิ้วมือไหนเป็นคนปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกเวลากี่โมงโคตรละเอียดเลยนะ แล้วก็อย่างที่ 3 ตัวนี้มันเชื่อมต่อผ่านแอป Tuya หรือว่า Smart Life นั่นเอง คือเราก็เอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ smart home ต่างๆ ที่เรามีภายในบ้านเนี่ย แล้วก็ใช้งานอัตโนมัติได้เลยนะ อย่างเช่นเวลาเราปลดล็อกจะเข้าบ้านก็ให้แอร์มันเปิดให้ไฟมันติด หรือคนอื่นมาเปิดล็อกเนี่ย เอ้ยแล้วมันเปิดล็อกไม่ได้ ก็ให้ตัวกล้องเนี่ยมันหมุนมาจับก็record ออกมาเป็นอีเวนต์แล้วก็ส่ง noti มายังมือถือก็ได้เหมือนกันนะ คือถ้ามันเชื่อมต่อผ่านแอปได้แล้วเนี่ยโหเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะมากๆเลย ดูไฮไลท์ข้างกล่องกันหน่อยดีกว่า ตัวนี้สามารถทำอะไรกันได้บ้าง Waterproof and Sunscreen Fingerprint Unlock App Unlock USB Charging 304 Stainless Steel อย่างแรกเลยก็ทนแดดทนฝนใช่ไหมก็ตัวเนี้ยเขาเป็น IP68 เลยนะนี่มีสลัก Vayo ตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้า เขียนมาเลยว่า 304 Stainless Steel ทำมาได้ดีมากตัวนี้มันจะมีตัวที่กั้นมาให้ด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเก่าเนี่ย มันจะเหมือนกับว่ามี cap ตรงนี้ เอาไว้เปิดเอาไว้ปิดแล้วบางทีมันก็ห้อยลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคือตัวนี้ดีไซน์มาโคตรดี แล้วก็การชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Type C นะ แล้วถ้าเกิดแบตจะหมดใช่ไหมเขาก็จะมีแจ้งเตือนมาตลอด เราสามารถเซตได้ว่าแบตต่ำกว่าเท่าไหร่ให้แจ้งเตือนมายังมือถือทำรูปลักษณ์ภายนอกมาได้ดูดี แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะตัวนี้ มาดูภายในกล่องกันหน่อยดีกว่าครับผมป้า เราก็เอาออกมาเสียบชาร์จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีตัว Type C นี่ USB แล้วก็จะเป็น Digital Key นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Type C เหมือนกัน ตอนได้มาเนี่ยเขาก็จะให้ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีก่อนใช้งานนะ เขาจะมีตัว QR code ให้สแกนดาวน์โหลด User Manual มาได้เลยนะครับผมมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนาะ ดูภายในแอปกันหน่อยดีกว่า ใช้งานง่ายมากๆ ตัวนี้มันเชื่อมต่อผ่านแอป Tuya หรือว่า Smart Life นะ ของเราเนี่ยจะใช้เป็นแอป Smart Life นะครับผม อันนี้อย่าลืมนะ เอาไปชาร์จแบตก่อน แล้วก็ด้านขวาบนนะครับผมกดบวก แล้วก็อันแรกนะครับผม Add device ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอเนี่ยมันไม่ pop up ขึ้นมาใช่ไหมก็ให้ไปเปิดบลูทูธก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนี่สแกนนิ้วไปก่อนชวบเอ้ย พอสแกนนิ้วปุ๊บเด้งมาเฉยเลยนะครับผม นี่ก็ตาม user manual เลยเขาบอกให้สแกนนิ้ว มันก็จะเด้งมาประมาณนี้ กด add ตอนที่ได้มาครั้งแรกเนี่ย มันจะยังไม่มีนิ้วไหนล็อกนะ เราสามารถสแกนไปได้ทุกนิ้วเลย ให้เราทำการเชื่อมต่อใช้งานกันก่อน อุ้ยโคตรเร็วเลยเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว BLE แล้วก็ underscore lock นะ หน้าต่างนี่ใช้งานง่ายมากๆ ด้านล่างเนี่ยก็รู้เลย ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปทางขวาก็จะเป็นการปลดล็อกนั่นเอง เรียบร้อยโอ้โหสุดล้ำนะครับผมเฮ้ยวิ่งกลับไปให้ด้วยโอเคมาดูด้านล่างกันหน่อยดีกว่าเนี่ยมันบอกมาเลยนะว่าเราเนี่ยปลดล็อกตอนกี่โมงแล้วก็ลายนิ้วมือไหนปลดล็อกบ้างตัวเนี้ยมันสามารถ add ได้ถึง20ลายนิ้วมือเลยนะก็อันที่2นะ Member Management นี่กดเข้ามาเลยของเราเนี่ยก็จะเป็นแอดมินนะเราก็สามารถมาเพิ่มได้เลยนะอันเนี้ยมันจะเป็นศูนย์ลายนิ้วมือหมดเลยนะถ้าเกิดว่าดูอันที่2ต่อจากรูปโทรศัพท์เนี่ยโอเคกดไปที่ Me นะอันแรกแล้วก็ add fingerprint กด add ได้เลยให้เอานิ้วเราเนี่ยไปวางไว้ตรงที่สแกนนะแล้วก็นิ้วโป้งไปก่อนเลย1ครั้งเรียบร้อย2นี่ก็พยายามแบบว่าให้ทุกๆมุมนะ3 4 5เรียบร้อย Fingerprint Name หน้าโป้งขวานี่เป็นไงสุดยอดก็กดโอเคแค่นี้เองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นมาตรง manage member นะเนี่ยเห็นไหมของเราเนี่ยมี1นิ้วแล้วสามารถ add ได้20คนหรือว่า20ลายนิ้วมือก็แล้วแต่เราจะใช้งานเลยนะอ่ะลองปิดไปนิ้วอื่นกันบ้างดูสิชึบสีแดงอ้าวไม่ได้แล้วนิ้วไหนเนี่ยก็ไม่ยอมเลยนะอ่ะลองที่เราเพิ่ง add นี่เรียบร้อยก็ได้เลยนะอันที่มัน add ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะถ้าเกิดว่าเราใช้งานได้ ประมาณนี้ถ้าอันไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคของเราเนี่ยก็มีสมาชิกในบ้านค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจไปให้คุณพ่อคุณแม่สมัครแอปแล้วก็สามารถกดไปที่บัญชีของเราเองได้เลยนะแล้วก็กด add ลายนิ้วมือทั่วไปง่ายๆเลยใช้งานง่ายมากเลยเชื่อมต่อผ่านแอปเนี่ยปกติแล้วเราจะต้องดู user manual ใช่ไหมเราก็ดูแบบว่าต้องสแกนค้างไว้5วิ10วิทำอะไรหรือว่าสแกนนิ้วมือใครเป็นยังไงโอ้โหอันนี้คือแบบว่าใช้งานง่ายมากอันนี้ก็จะเป็นโป้งซ้ายนั่นเองเสร็จเรียบร้อยเท่านี้เองนะเราก็สามารถ unlock ได้2นิ้วมือและอันนี้ก็เหลืออีก18นิ้วมือใช่ไหมนี่ไม่ได้นิ้วชี้นิ้วโป้งที่เพิ่งปุ๊บนี่ add ไปก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนของแบตเตอรี่มันจะขึ้นมาเลยนะข้างบนเนี่ยเราเพิ่งเอาไปชาร์จมาได้ 50% แล้วสำหรับ1การชาร์จเนี่ยก็สามารถปลดล็อกได้ประมาณ 3,000 ครั้งเลยนะโอ้โหกี่วันกี่ปีก็แล้วแต่เพื่อนใช้บ่อยแค่ไหนแล้วกันนี่ตัวเลขก็ขึ้นมาเลยนะ5ครั้งมีการปลดล็อกเนาะแล้วก็แจ้งมาเลยว่าเป็นใครหรือว่านิ้วมือไหนแล้วแต่เราจะตั้งชื่อเนาะแน่นอนตัวนี้มันเชื่อมต่อผ่านแอปได้นะความพิเศษของมันก็คือนี่ Smart Scene มันก็สามารถเอาไปลิงก์กับอุปกรณ์ Smart Home อันอื่นๆได้ง่ายๆเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นที่มันตั้งมาก็มี Go Home แล้วจะให้มันทำอะไรนะอันแรกก็จะเป็น Push Notification ก็คือแจ้งเตือนมาในมือถือนั่นเองและถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์ต่างๆอย่างอื่นอีกอย่างเช่นให้หลอดไฟมันเปิดให้พัดลมมันติดให้แอร์มันเปิดกดด้านขวาตรงนี้กดบวก Scene Device นี่เรามีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ให้ไฟมันเปิดอย่างแรกเลย Switch 1 on แค่นี้เองเรากะจะเอาไว้หลังบ้านอยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้ตะกี้มันเปิดไฟแล้วกล้องหลังบ้าน5นี่ให้มันเป็นแบบว่าเปิดฟังก์ชัน motion tracking ก็ได้ switch on ไปเลยถ้าเกิดว่าประตูมันถูกเปิดแล้วเนี่ยมีแจ้งเตือนมายังแอปแล้วก็ไฟเปิดแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยทำการ tracking motion ก็ได้มาลองดูกันหน่อยเดี๋ยวมันก็จะไปเปิดไฟที่บ้านสวนเรานะลองดูก่อนชวบนี่เปิดมาเรียบร้อยแล้วกดย้อนกลับมันก็จะเป็นการทำงานซีนของเขาแล้วนะมาที่ตรงนี้ก็ได้หลอกเนี่ย message center ขึ้นมาแล้วเนี่ย Family Go Home ขึ้นมาเลยนะครับผม Trigger เรียบร้อย Automation ก็ใช้งานและที่เราเพิ่งตั้งไปตะกี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยสามารถมาดูได้เลย ตัว automation หรือว่าอุปกรณ์อันอื่นๆ ที่เราตั้งไว้ตะกี้มันก็ทำงานแล้วใช่ไหมนี่ Storage มันก็ power on เรียบร้อยมาดูกล้องกันหน่อยดีกว่าเผื่อไม่เห็นภาพ ก็จะเป็นกล้องหลังบ้านเก่า เฮ้ย ตรงนี้ อันนี้มันก็จะเป็น start motion tracking นี่ไงเห็นไหมตัวไฟด้านซ้ายเนี่ยมันติดแล้ว ก็จะเป็นไฟดวงนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเนี่ย motion tracking เปิดฟังก์ชันขึ้นมาเลยนะครับผมก็ตามที่เราตั้งเอาไว้เนาะอ่ะกดปิดไปง่ายๆแบบนี้เลย มาดูอันล่างสุดกันบ้างตรง setting นะเขาก็จะมีตรงนี้สามารถติ๊กเปิดปิดได้ก็จะเป็น remote unlock นั่นเอง คือไม่อยากจะให้มันกดเปิดปิดผ่านแอปเนี่ยก็สามารถมาปิดได้ มาตรง smart scene ต่อกันหน่อย คือมันสามารถทำงานได้เยอะมากๆ สามารถ custom linkage ใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็กด if ถ้าเกิดว่าแล้วก็มาเลือกตัวนี้ดูกันหน่อยว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง โคตรเยอะเลยนะ Lock status remaining battery ถ้าเกิดว่าแบตน้อยก็ให้มันแจ้งเตือนในแอปได้ Lock status เนี่ยเปิดหรือปิดให้มันทำอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูได้เลย Fingerprint Lock alert Remote phone unlock แล้วก็ Bluetooth unlock ถ้าเกิดว่ามาดู preset ของเขาใช่ไหมมันจะมี 2 อันแรก สามารถมาตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผม Family Go Home อันบนเนี่ยเราก็มากดอันแรกนะ Condition ก็มาติ๊กเลือกได้เลยนะว่าจะให้คนไหนเนี่ยใช้งานได้บ้างเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างตะกี้ Door Lock Alarm ตรงเนี้ยฟังก์ชันเยอะจัดๆมาดู Condition อันแรกนะครับผมเนี่ยสามารถมาติ๊กใช้งานได้เลยนะว่าเราจะเอาฟังก์ชันไหนบ้างในการ trigger นั่นเอง อันแรก Fingerprint Mismatch ก็คือไม่ใช่นิ้วที่เราทำการเมมไว้เนาะเนี่ยแล้วก็มี High Temperature มี Lock Time Out เปิด Unlock ไปกี่นาทีแล้วอะไรอย่างนี้ Vibration Detect เอ้ยสามารถจับแรงสั่นสะเทือนแบบนี้ได้ด้วยนะ คือทำได้เยอะมากๆกดโอเคไป เดี๋ยวลองไปใช้งานจริงกันหน่อยดีกว่า เนี่ยมีทั้งตู้หยอดน้ำแล้วก็เครื่องซักผ้าเดี๋ยวไปดูกันมี 4-5 อันเนี่ยใช้ที่ล็อกทั่วไปมันก็ต้องพกแม่กุญแจลูกกุญแจทั่วไปเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าเขาใช้เป็นตัว smart lock ก็ไม่จำเป็นต้องพกเลยนะครับผมนี่แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย เรียบร้อย ของคนอื่นนี่เปิดไม่ได้เดี๋ยวเราเปิดให้ก่อน โอเคนะก็ใช้งานง่าย ๆเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวอื่นๆกันหน่อยที่เขาใช้อยู่ใช่ไหมก็เหมือนกันเนี่ยนะมันก็จะต้องพกลูกกุญแจเยอะมากๆ แล้วก็ด้านหลังอีก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้เอาไปแทนได้หมดเลยนะครับผมแข็งแรงเราก็ไม่จำเป็นต้องพกลูกกุญแจเลยนะ ในส่วนของ digital key ใช่ไหมอันนี้มันจะเป็น Type C นะครับผมเราก็สามารถเสียบไปได้เลยแต่บิดไม่ได้นะ หลังจากเราเสียบไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้นิ้วอะไรก็ได้ในการสแกนเนี่ยนิ้วกลางด้านขวาใช่ไหมนี่มันก็จะสแกนแล้วก็เปิดได้ทุกนิ้วเลยนะครับผมสุดล้ำไปเลย นิ้วนางบ้าง โอ้โหไม่ธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัว digital key ออกไปแล้วเนี่ยชึบอ่ะมันก็จะไม่สามารถสแกนได้แล้วนะ เพราะเราไม่ได้ add นิ้ว 2 นิ้วนี้ไปนั่นเอง เป็นไงใช้งานง่ายไหมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ digital key เนาะเขามีมาให้ 2 ดอก
มันก็จะเป็น e-key หรือกุญแจอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง
อย่าไปเผลอใส่แล้วบิดนะครับผมตัวนี้ใส่แล้วสแกนนิ้วโอ้โหเพิ่งเห็นก็ที่นี่แหละสุดล้ำไปเลยนะ มาลองดูกันหน่อยดีกว่าในหนังเขาเอาลายนิ้วมือแปะสกอตเทปแล้วก็มาสแกนเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่าจำได้เลยฉากนั้นเนี่ยนิกฟิลลี่เลยนะโอ้โหมานิ้วชี้นะ เรายังไม่ได้สแกนนี่มันก็จะขึ้นสีแดงมาแต่นิ้วโป้งเนี่ยเราสแกนเรียบร้อย มันก็จะปลดล็อกแล้วเอานิ้วโป้งเนี่ยแปะก็เทปแล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยแปะลงไปนะดูว่ามันจะสแกนได้หรือเปล่ามามันจะเห็นเป็นลายนิ้วมือเลยนะตะกี้เราลองแล้วแต่ยังไม่ได้ลองแปะดูดูดิ เนี่ยไม่น่าจะมองเห็นนะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรให้มันอยู่ตรงลายนิ้วมือพอดี เฮ้ยชึบ ไม่ได้นะครับผมนี่โดนนิกฟิลลี่แกงซะแล้วน่าอันนี้นิ้วโป้งที่มันสแกนได้นะแต่เราจะหาอย่างอื่นไปกดแทนเอาเป็นผ้าห่อไป2ชั้นแล้วกันมันไม่เห็นลายนิ้วมือแน่นอนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมเหมือนกับมันไม่มีนิ้วไปกดเลยนะใช้แค่ตัวลายนิ้วมือกับสกอตเทปอ่ะก็แยกออกเลยนะว่ามีนิ้วคนมาใช้งานอยู่จริงๆหรือเปล่าตัวนี้ระบบความปลอดภัยสุดยอด
แล้วก็ที่หลายคนสงสัยใช่ไหมถ้าเกิดว่าแม่กุญแจเนี่ยมันแบตหมดโหแล้วโทรศัพท์หายอีกหรือว่าโทรศัพท์ไม่มีแบตสามารถเปิดผ่านแอปไม่ได้ตัวกุญแจเนี่ยก็ยังใช้ e-key เพื่อเปิดเข้าไปได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,990 บาทนั่นเอง ถือว่าเราลงทุนในอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยแล้วก็เป็น gadget smart home ในตัวด้วยนะอย่างเราเนี่ยก็จะไป connect กับไฟเอาไปเปิดปิดพัดลมแล้วก็ตัวกล้องวงจรปิดให้มันมาถ่ายหรือจับอีเวนต์เวลามีคนเปิดประตูเข้ามานั่นเองการใช้งานของเขาเนี่ยก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแต่อย่างที่เราชอบสุดก็คือมันทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นนั่นเองคือเราไม่จำเป็นจะต้องพกกุญแจแล้วนะปกติเอ้ยมันดอกไหนบ้างอย่างไปร้านข้างล่างเนี่ยมีแม่กุญแจอยู่4อันแล้วต้องใช้ลูกกุญแจกี่ดอกอะมันก็อาจจะสับสนแล้วก็อาจจะงงหรือบางทีเราไม่ได้เอามาจากบ้านต้องวนรถกลับไปโอ้โหปวดหัวเลยเดี๋ยวนี้ใช้พวก smart lock มันก็สแกนลายนิ้วมือลายนิ้วมือแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนโอเคในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย